แล้ววันนี้นะครับดวงไฮเฮงดวงไฮปังด้วยไพ่พรหมญาณฟังทางนี้นะครับ อาจารย์จะมีไพ่ให้เลือกอยู่ประมาณสามชุดนะครับระหว่างชุดที่หนึ่งครับ แล้วก็ที่สองนะครับแล้วก็ที่สามนะครับจะเลือกไพ่ชุดไหนดีครับหนึ่ง สองหรือสามดีครับติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊ก พอเสร็จเราก็เลยเปิดไพ่ได้เลยนะครับสำหรับดวงชะตานะประจำวันนี้ของคนที่เลือกไพ่ชุดหนึ่งนะครับเป็นยังไงกันบ้างครับดวงก็มีอะไรที่ drop ไปเยอะนิดนึงนะครับแต่ที่อยากให้ดวงเราดีขึ้นนะครับอย่างแรกคุณต้องคิดดีทำดีพูดดีครับแล้วต้องศีลห้าบริสุทธิ์แล้วต้องทันคนนะครับแล้วดวงคุณจะได้ดีเองนะครับ มาที่ดวงชะตานะประจำวันนี้ของคนที่เลือกไพ่ชุดที่สองมานะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับดวงก็มีอะไรที่ปังมากๆอยู่เหมือนกันนะครับผมให้คุณ รู้จักทำตัวให้น่ารักต่อผู้ใหญ่สักหน่อย และอย่าอารมณ์แรงนะครับแล้วจิตใจโฟหน่อยนะครับแล้วดวงคุณจะได้ดีแบบมากพอตัวอยู่เหมือนกันนะครับ มาที่ดวงชะตานะประจำวันนี้ของคนเลือกไพ่ชุดที่สามนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับดวงก็มีอะไรที่ปังมากอยู่เหมือนกันนะครับผมให้คุณ เด็ดเดี่ยวในเป้าหมายนิดนึง และอย่าเหวี่ยงแรงนะครับแล้วศึกษาบริบทของเป้าหมายคุณให้เป็นหน่อยครับดวงคุณจะปังมากๆอยู่เหมือนกันนะครับ ก็ข้อมูลก็จะมีประมาณนี้นะครับแต่ถ้าจะจะตีดวงไพ่นะครับชุดที่ว่าชุดที่หนึ่ง สอง สามมันเด่นสุดนะครับจะขออนุญาตตีดวงไปที่ไพ่ชุดที่สองเด่นสุดนะครับเพราะอัตราไพ่เปอร์เซ็นต์ดีมีเยอะกว่าชุดอื่นนะครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับแล้วถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็อยู่ใจนะครับกดแชร์กดคอมเมนต์กันในการโปรดกดเป๊ของขายใจได้ครับและใครยังไม่กดติดตามช่องอาจารย์ก็รบกวนกดติดตามช่องอาจารย์สักนิดนึงแล้วกันนะครับทุกคนก็ประมาณนี้ครับเดี๋ยวละครับผมอาจารย์จีรพัชน์ก่อนหมอดูมิจูนี่